ขอต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง เบลล่า ราณี โพสต์ล่าสุด ข้อคิดในการใช้ชีวิต อย่าให้โอกาสใครถึงครั้งที่สาม เบลล่า ราณีแคมเปญ โพสต์ล่าสุด ข้อคิดในการใช้ชีวิต อย่าให้โอกาสใครถึงครั้งที่สาม งานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่อมเผือก สั่นรัวๆ เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ทำเอาหลายๆคนถึงกับเศร้าไปตามๆกัน เมื่อทางด้านคู่รักข้ามช่องอย่างเบลล่า ราณีแคมเปญ ได้ยุติความสัมพันธ์กับพระเอกต่างช่องเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศ หลังจากที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานถึง เก้า ปี โดยทางด้านเบลล่า ราณี เปิดใจเลิกเวียร์ ศุกลวัฒน์หลังจากศึกษาเรียนรู้กันมาถึง เก้า ปี แต่พอมาถึงวันหนึ่งมีมุมมองที่ไม่เหมือนกัน เราเลยมาตกลงกันเป็นพี่น้อง ที่ห่วงใยและปรารถนาดีต่อกัน ส่วนรายละเอียดทางด้านเบลล่า ราณี ขอไม่พูดถึง เนื่องจากมันเกี่ยวข้องกับพี่เวียร์ และตัวเบลเองอยากเคารพความเป็นส่วนตัวของพี่เวียร์ ทุกวันนี้ยังพูดคุยกันได้ปกติ ส่วนเรื่องมือที่สาม ณ วันที่คุยกัน ยังไม่มีเรื่องของคนอื่น ส่วนเรื่องพี่เวียร์ move on ขอไม่ตอบ เพราะตัวเบลเองขอโฟกัสที่งานกับแม่ เรื่องภาพกินสุกี้ที่แชร์กันเป็นภาพเก่าหลายปีแล้ว พร้อมบอกเบลล่ายินดีหากพี่เวียร์จะ move on ล่าสุดทางด้านเบลล่า ราณี เคลื่อนไหวล่าสุด ออกมาแชร์พระราชดำรัสของในหลวงรเก้า โดยมีทั้ง สิบสอง ข้อดังนี้ ข้อ หนึ่ง อย่าทำลายความหวังของใคร เพราะเขาอาจเหลือแค่นั้น สอง เมื่อมีคนเล่าว่าเขามีส่วนในเหตุการณ์สำคัญอะไรก็ตาม เราไม่ติดไปคุยทับ ปล่อยเขาฟุ้งไปตามสบาย สาม รู้จักฟังให้ดี โอกาสทองบางทีมันก็มาถึงแบบแว่วๆเหมือนกัน สี่ หยุดอ่านคำอธิบายสถานที่ทางประวัติศาสตร์ ซึ่งอยู่ริมทางเสียบ้าง ห้า จะคิดการใดจงคิดการให้ใหญ่ๆเข้าไว้ แต่เติมความสุขสนุกสนานลงไปด้วยเล็กน้อย หก หัดทำสิ่งดีๆให้คนอื่นจนเป็นนิสัย โดยไม่จำเป็นให้เขารู้ เจ็ด จำไว้ว่าข่าวทุกชนิดล้วนถูกบิดเบือนมาแล้วทั้งนั้น แปด เวลาเล่นเกมกับเด็กๆ ก็ปล่อยให้แกชนะไปเถอะ เก้า ใครจะวิจารณ์เรายังไงก็ช่าง ไม่ต้องไปเสียเวลาตอบโต้ สิบ ให้โอกาสผู้อื่นเป็นครั้งที่สอง แต่อย่าให้ถึงสาม สิบเอ็ด อย่าวิจารณ์นายจ้าง ถ้าทำงานกับเขาแล้วไม่มีความสุข ก็ลาออกซะ สิบสอง ทำตัวให้สบายอย่าคิดมาก ถ้าไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย อะไรๆมันก็ไม่สำคัญอย่างที่คิดไว้ทีแรกหรอก ซึ่งงานนี้ก็ไม่รู้ว่าทางด้านเบลล่า ราณีจะสื่อถึงอะไร หรือไม่แต่อย่างใด ที่ได้ออกมาโพสต์ข้อคิดในการใช้ชีวิต ขอขอบคุณเบลล่า ราณี ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวค่ะ